คลิปนี้ผมจะมารีวิว mod redstone นะครับ ในเวอร์ชัน 0.9.5 นะครับ ที่จริงนะครับ ในเวอร์ชัน 0.9.5 มันไม่มีประตูเหล็กนะครับ แต่ผมใช้ mod ไอเนี่ยครับ Too Many Item นะครับ มันเลยมีประตูเหล็กมาเพิ่มด้วยนะครับ งั้นผมเริ่มจาก มันจะมีประมาณ มี8อันนะครับ 8บล็อกสำหรับการใช้ของ redstone นะครับ แป๊บนึงนะครับ เปลี่ยน ที่จริงเป็นอันนี้แต่ผมไม่กดโดนมันเลยเปลี่ยนนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยมันจะมีแค่8บล็อกนะครับ แต่อันนี้มันก็เป็น TNT อันเก่านะครับ TNT มันเก่า แต่มันแค่เปลี่ยน texture pack สีไปเฉยๆนะครับ อันนี้ผมสร้างไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ผมให้ดูข้างบนมันก็จะมีอันนี้ผมสร้างไว้เป็นบ้านนะครับ อาจจะได้ยินเสียงน้องหน่อยนะครับ นี่ก็ให้ดูเหมือนบ้านแล้วกันนะครับ ข้างล่างนะให้ดูเหมือนบ้านแล้วกันนะครับ บ้านใต้ดินนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเหยียบ บล็อกนี้นะครับ เหยียบบล็อกล่างนี้ครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับใช่ไหมครับมันก็จะปิดใช่ครับ พอเดินไปสักแป๊บหนึ่งก็จะเปิดนะครับ แต่ผมไม่ทำอย่างนี้นะครับ ผมจะรีบเดินไปเลยครับ นะครับ มันก็จะไม่มีอะไรนะครับเราก็จะไม่ตกนะครับ ส่วนนี้นะครับ มันก็เป็น รีเวอร์นะครับ ช่วยสามารถเปิดประตูเหล็กได้ ลองกดนะครับ กดครั้งหนึ่งก็จะเปิดประตูเหล็กได้นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ มันแหลกนะครับ ทำใหม่นะทำใหม่นะครับ ไม่เป็นไร ทำใหม่ได้ นะครับ ทำอย่างนี้ ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ก็ทำได้ครับ แต่ว่า mod ผมแหลกนะครับ ส่วนนี้แป้นเหยียบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มันก็เปิดให้เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถเปิดได้ ถ้าเราไม่มี mod นี้ก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ ไม่เปิดประตูเหล็กได้นะครับ ครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น เหมือนเมื่อกี้แหละครับ แต่มันเป็นปุ่ม ที่เรากดไปครั้งเดียวนะครับ มันก็จะเปิดปิดให้นะครับ มันเหมือนเดิมครับ มันเหมือนเดิม แต่อันนี้ก็ทำได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ ใช้ประตูเหล็กนะครับ ให้ใช้ประตูไม้ ส่วนนี้ให้ออกได้แค่นี้แล้วกันนะครับ ผมไม่อยากสร้างเยอะนะครับ ส่วนกดครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น sticky piston นะครับ มันก็สามารถยืดกลับคืนได้นะครับ เห็นไหมครับ พอกดแล้วมันก็จะสามารถยืดกลับคืนได้ แต่มีอันนึงครับที่ไม่สามารถคืนได้นะครับ ยืดกลับคืนได้
ได้ยินเสียงน้องผมร้องหน่อยนิดนึงนะครับ จะมี เอ้ยไม่ใช่ดิ sticky piston ครับ piston ธรรมดานะครับ นี่ piston ธรรมดานะครับทำเหมือนเมื่อกี้ครับ
งั้นผม แป๊บนึงนะครับ มันก็จะเหมือน
เดิมครับ
ไปแค่เปลี่ยนแค่ piston กับ sticky piston นะครับ ถ้ากดปุ่มหนึ่งครับ มันก็จะยืดออกเหมือนกัน แต่มันไม่เอาคืนนะครับ มันก็ไม่ดึงคืนกลับมา มันก็ปล่อยทิ้งไปเลยนะครับ งั้น คลิปนี้ผมขอจบเพียง
เท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกด Like กันด้วยนะครับ